มะเขือพวง ประโยชน์มหาศาล สรรพคุณกระฉ่อนโลก ลดเบาหวาน ผลาญไขมัน นั่นคือมะเขือพวง น้อยคนนักที่จะชื่นชอบในรสชาติของเขา นอกจากผู้ใหญ่วัยกลางคนขึ้นไป ที่อาจจะคุ้นเคยกับอาหารไทย ประเภทแกงเขียวหวาน หรือว่าพะแนง รสชาติของมะเขือพวง เรียกได้ว่า ถ้ากินสดๆ จะมีรสขมนิดๆ เฟื่อนหน่อยๆ มีเมล็ดภายใน ถ้าจะให้นั่งนับก็คงประมาณ 200-300 เม็ดเลยทีเดียวต่อ 1 ผล 1 ลูกนะครับ มะเขือพวงลูกเล็ก สำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ แนะนำให้ลองทำน้ำพริกสูตรที่เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานเพื่อรับประทาน โดยทำเครื่องปรุงจากหอม กระเทียม พริกหนุ่ม พริกขี้หนูเล็กน้อย และก็มะเขือยาวนะครับนำไปปิ้งไฟให้ไหม้พอให้หอม โขลก ให้แหลก แล้วเอามะเขือพวงเนี่ยไปทุบให้แตก จากนั้นก็ปรุงรสตามชอบ หรือมะเขือพวงจะเอาไปปิ้งก่อนก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มความหอมได้เช่นกัน เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวาน หรือไม่เป็นเบาหวานก็เป็นเมนูต้านโรคได้เหมือนกัน ทางด้านคุณค่าทางโภชนาการ มะเขือพวงถือว่าโดดเด่นในสารอาหารหลายชนิดเช่น มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส มีเส้นใยอาหารสูง เส้นใยอาหารที่พบก็คือกลุ่มแพคติน ซึ่งเป็นเส้นใยที่สามารถละลายน้ำช่วยเคลือบผนังของลำไส้ ดูดซับไขมันส่วนเกินจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ลดการดูดซึมสารอาหารชนิดคาร์โบไฮเดรต ดึงน้ำไว้จึงช่วยให้อุจจาระของเราอ่อนนุ่ม ขับถ่ายง่าย จึงช่วยป้องกันโรคท้องผูก และก็ป้องกันโรคริดสีดวงได้ แถมยังกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้ดีและเป็นปกตินั่นเอง สำหรับมะเขือพวงที่ใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือด ต้องนำมาทำให้แห้งซะก่อนโดยการนำไปตากนะครับ แล้วนำมาชงดื่ม แถม มะเขือพวงที่แห้งเนี่ยนะครับ จะสามารถช่วยลดระดับไขมันในเลือดด้วย การทำให้แห้งเนี่ยจะสามารถช่วยฆ่าฤทธิ์ของสารที่มีชื่อว่าอัลคาลอยด์ที่มีฤทธิ์ต่อระบบประสาทของเรานะครับ และเป็นอันตรายต่อร่างกาย ถ้าเราใช้ในระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นนำมาทำให้แห้งก่อนรับประทานจะดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ใครเคยกินมะเขือพวงกันบ้างไหนลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังสิครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปและก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย